เก็บน้อยหน่าครับ น้อยหน่าเยอะทีนี้ อากาศดีน้อยหน่า เก็บน้อยหน่า น้อยหน่า ตึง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  เยอะมากน้อยหน่า บักเขียบ บักเขียบ มาเลย เขียบหลังบ้าน โอ้ ไม่ทันนกหลังบ้านเลย นกมากินสองลูก กระรอกมากิน ไอ้ยะ โอ้ ได้เยอะ หนึ่งถังยังไม่หมดนะครับ ใครอยากกินบักเขียบ บักเขียบ เขียบ บักเขียบ ได้เป็นถัง ยังเหลืออีกเยอะ ยังเหลืออีกบานเลย บักเขียบ บักเขียบหลังบ้าน ตึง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  โอ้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  สวนหลังบ้าน เขียบ ได้สองถังแล้วเนี่ย เตรียมกินได้เลย บักเขียบ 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 เถียงนาน้อย บักเขียบเถียงนาน้อย